ในซอยเล็กๆที่เงียบสงัดของกรุงเทพมหานคร มีอพาร์ตเมนต์หลังเก่าตั้งอยู่ แม้ว่าจะดูทรุดโทรมและค่ำคืนเต็มไปด้วยเสียงหมาหอน แต่ค่าเช่าห้องที่ถูกทำให้ที่นี่ยังมีผู้เช่าอยู่เรื่อยๆ แต่มีอยู่ห้องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเช่า นั่นก็คือห้อง 306 คุณแน่ใจนะครับว่าจะเอาห้องนี้ เจ้าของหอพักสูงวัยเอ่ยถามพลางจ้องมองชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงหน้า ครับ ทำไมเหรอ กรหนุ่มพนักงานออฟฟิศวัย 27 ปีขมวดคิ้ว ก็ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว เพราะอะไรล่ะครับ เจ้าของหอเงียบไปสักครู่ก่อนถอนหายใจ ไม่มีอะไรหรอก แค่คนก่อนๆ อยู่ไม่ถึงเดือนก็ย้ายออกกันหมด กรไม่ได้สนใจคำพูดนั้นมากนัก ที่นี่ค่าเช่าถูก แถมเดินทางสะดวก เขาตัดสินใจเซ็นสัญญาและขนของย้ายเข้ามาอยู่ในวันรุ่งขึ้น คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอถึงคืนที่สอง เสียงเหมือนมีคนขูดเล็บไปตามกำแพงห้อง ดังขึ้นตอนตี 3 กรสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ สงสัยคิดไปเอง เขาพึมพำก่อนกลับไปนอน แต่พอคืนที่สาม เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา ออกไป ออกไป กรขนลุกซู่เปิดไฟสว่างจ้า แต่ก็ไม่เห็นอะไร เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากทำงานมาทั้งวัน กรกลับมาถึงห้องด้วยความเหนื่อยล้า เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วต้องชะงัก ของใช้ในห้องกระจัดกระจาย เหมือนมีใครมาเปิดค้น แม้แต่ตู้เสื้อผ้าก็เปิดอ้า โดนขโมยของงั้นเหรอ เขารีบตรวจสอบข้าวของ แต่ไม่มีอะไรหายไปเลย ขณะเดียวกัน สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งเสียบอยู่ที่กระจกเงา ห้ามส่องกระจกตอนตี 3 กรรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง คืนนั้นกรนอนไม่ค่อยหลับ เขาพยายามข่มตาหลับ แต่ก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงดังมาจากหน้าห้อง ใครวะ เขาหยิบมือถือขึ้นมาดู เวลาตี 2:59 นาที ใจเขาเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะทำอะไร เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นมาจากกระจกเงาที่ปลายเตียง กรแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับตัว ดวงตาของเขาค่อยๆเหลือบไปมองกระจก แล้วเขาก็เห็นเธอ หญิงสาวผมยาว สวมชุดสีขาว หน้าซีดเผือก ตาของเธอแดงก่ำ เลือดไหลออกจากมุมปาก และจ้องตรงมาที่เขา ทันใดนั้น เวลาเปลี่ยนเป็นตี 3 กระจกสั่นไหวเหมือนมีแรงบางอย่างพุ่งชน ออกไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม กรแทบลืมหายใจ เขาพุ่งลงจากเตียง วิ่งไปที่ประตู หมายจะหนีออกจากห้อง แต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ เพราะประตูล็อกเอง เช้าวันรุ่งขึ้น กรไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของหอพักฟัง สีหน้าของชายชราดูเคร่งเครียด ก่อนถอนหายใจออกมา พ่อหนุ่ม ห้องนี้เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่มาก่อน แล้วเธอเป็นอะไรไปครับ เธอทำร้ายตัวเองอยู่ตรงกระจกนั้นไง กรรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็น หลังจากได้ยินเรื่องราว กรก็ไม่รอช้า รีบเก็บข้าวของย้ายออกไปทันที แต่ก่อนที่เขาจะปิดประตูห้องเป็นครั้งสุดท้าย เขาเหลือบไปเห็นกระจกเงานั้นอีกครั้ง และในเงาสะท้อน หญิงสาวคนนั้นยังยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เขา พร้อมกับรอยยิ้มเย็นเยือก เดี๋ยวก็กลับมา เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น ก่อนที่ประตูจะปิดลง